ชวนเธอมาน่าอือมาเรียนด้วยกันสายอาชีพอาชีวะสัมพัน์อยู่ด้วยกันฉันพี่น้องพกบุญจริงใจเป็นมิตรไมตรีมีอาชีพติดตัว นางสาวสุภาพดีศรีกอและดิฉันนางสาวนิตยาพานมงพวกเรากําลังศึกษาอยู่ระดับชั้นปศสองแผนกวิชาคอมพิวเตอร์ธุรกิจวิชาอะไรการอาชีพพลวันนี้เราจะมาตอบคำถามน้องๆหลายๆคนนะคะว่าที่กําลังสงสัยว่าเรียนจบไปจะต่อคณะไหนได้บ้างประกอบอาชีพอะไรได้บ้างนะคะวันนี้เราจะมาไขข้อสงสัยกันนะคะนั้นไปกันเลยค่ะเราไปชมบรรยากาศการเรียนการสอนของแผนกวิชาคอมพิวเตอร์ธุรกิจกันเลยดีไหมคะดีค่ะนั้นไปกันเลยค่ะ 2แบบนะคะคือ 1. ห,ห้องเรียนภาคทฤษฎี 2. ห้องเรียนภาคปฏิบัติคอมพิวเตอร์ค่ะค่ะ,คะผนแผนวิชาคอมพิวเตอร์ธุรกิจก็จัดการเรียนการสอนอยู่2ระดับ 1. ระดับประกาศนียาบัตรวิชาชืีพปวชมีทุนเรียนฟรีของรัฐบาลื่วซื้ออุปกรณ์การเรียนและชุดนักศึกษาและ 2. ระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพสั้นสูงปวส มีก,กองคุณกยศรองรับให้กับผู้ที่มีกำลังไม่พอในการคู่ยู่ค่ะนี่ต้องซือห้องปฏิบัติการคอมพิวเตอร์หนึ่งของพวกเรานะคะค่ะนี่ก็คือห้องปฏิบัติการ,อร,อราะค,ะค,คอ,อรรมพิวเตอร์2ของพวกเรานะคะ Do you w a n to know It's beautiful day. beginning will be inspired be day as my น้องๆต้องสงสัยกันแน่เลยถ้าหากเราเรียนซอฟต์แวร์โปรแกรมพวกนี้ไปแล้วเราสามารถนำไปใช้ประโยชน์อะไรได้บ้างคะนิดประโยชน์ของโปรแกรมพวกนี้เราสามารถพบได้ในชีวิตประจำวันอยู่แล้วเช่นในงานที่มีเอกสารต่างๆในสำนักง,งานที่เราต้องอาศัยโปรแกรมตระกูล Office เรายังเรียนโปรแกรมออกแบบกราฟิกดีไซน์โดยโปรแกรมพวกนี้เราจะใช้โปรแกรม Adobe ซึ่งใช้ออกแบบผลิตภัณฑ์งานต่างๆพวกนี้เรียนไปแล้วสามารถทํางานแบบฟรีเรียนได้เลยนะคะซึ่งพูดได้ว่าเรียนไปแล้วสามารถสร้างอาชีพได้เลยนะคะเอะ๊หลักสูตรการเรียกนการสอนของเรามีรายวิชาออกฝึประสบการณ์ด้วยใช่ไหมนิดใช่ใช่คู่ระดับโปรชมีการออกสูประสบการ ในระยะเวลาเขดเดือนและหน้าดาคองังกฤมีการหอฝึกประสบการณ์ในระยะเวลาหนึ่งปีและยังดีกว่านั้นก็คือมีรายได้ระหว่างเรียนด้วยนะดีไหมผู้ดีดี <laughs> Do you w a n to know scene is as as saw beautiful beginning it will bright up be day my อาจารย์ประจำแผนกวิชาคอมพิวเตอร์ธุรกิจ 1. อาจารย์ธัญพโรโพตาหัวหน้าแผนกวิชาคอมพิวเตอร์ธุรกิจ 2. อาจารย์เทพิทัก์หมือนฤทธิ์ 3. อาจารย์วันธิดาวรัสุทธิพงศ์ 4. อาจารย์สุกลสุภาผมมหารา 5. อาจารย์นงคานหวานขม ต่อไปเราก็จะมาตอบคาถามต่อไปนะคะคําถามอะไรคะคาถามก็คือจบจากผแผนกวิชาคอมพิวเตอร์ธุรกิจของเราแล้วสามารถต่อคณะไหนได้บ้างน้องๆสามารถต่อคณะได้มากมายเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นคณะบริหารธุรกิจคณะวิทยาการจัดการหรือจะเป็นวิศวะคอมพิวเตอร์และสาขาอื่นๆอ,อ,อีกมากมายน้องๆสามารถเรียนต่อได้เลยนะคะวู้น่าสนใจมากๆเลยและดีมากๆเลยค่ะ คือสิ่งที่พวกเราอยากจะให้น้องๆรู้จักเกี่ยวกับแผนกวิชาคอมพิวเตอร์ธุรกิจของเราค่ะน้องๆสนใจแผนกวิชาคอมพิวเตอร์ธุรกิจของเราบ้างหรือยังคะสนใจบ้างหรือยังถ้าสนใจแล้วก็อย่าลืมแผนกวิชาคอมพิวเตอร์ธุรกิจวิทยาการอาชีพพลบ๊ายบายเดี๋ยวๆน้องๆถ้าสนใจก็อย่าลืมคลิกที่เพจวิทยาการอาชีพนนะคะวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะบ๊ายบาย พยาลายการอาชีพคนแรงสร้างคน